นี่
นี่ตัวอะไรครับ
นี่แค่แค่อีสบายเอง
มาเลยเกโม
โอ้ย
ภาษาอังกฤษเขาเรียกว่าอะไรนะ
ดีป่ะ
ชิบะมาลาย
เออเออ
นี่ตัวอะไร
กดแพ้
ปวดแพ้
นี่มันสีกระจังแค่กูแน่เนาะ
มันจี้
มังคี
ดี
ลิง
มองที่อยู่มูนินสักหูอ่ะได้เออในแพ้แพ้ปุท้าว่าอะไรนะแกนี่
แคทเมียว
อันแมงไม่คาละกะ
แคทแมว
ฮะคาละติดตัวว่ามันออง ต้องฆ่านะครับอันกับพี่เข้าน่ะเนาะ
งูมังกร
เข้าอีกแล้ว
กุ้งมังกรชิม
จ้ะ
มันบินขึ้นมันก็
เที่ยว
ชิม
จับพอดีมันก็จะเข้าหูเหมือนเดิมอ่ะอ้วนจะหลายตัวแล้ว
เออ
มา
ตีตัวก็แล้ว
จีดี
แล้วสี่ตัวออกมากับเดียวแล้วนั่นนั่น
มังคีลิง ถูกต้องครับ พี่ลาย
วันเดีย
กวางคือภาษาอังกฤษเรียก
เดีย
เดียกวาง
ห้าให้ห้า
ได้ต่ำเตาแล้วกันเลยนี่
นี่เขาเรียกอะไร
นี่นะ
มาซ้ำมันจะเอาลบ
เทีย มา
ฮะ
มันจะเอาลบ
ลาย
เออได้ต่ำเตามัน
วาย จีราฟกับจีราฟกับลูก
เด็กตัวบอกพวกบัวลอยนะคะ
เอออัน
เทีย
อืมจีราฟ
เอาเอาชื่อคนนี้เขาได้ปู่เขานะกาม
นี่อะไร
เพียตา
ได้สี่ตัว
ฟีด
เขาเป็นอย่างแล้วสองคน
เพียตา
ปลา
โอ้เขาไปจองกัน
ไม่เป็นอะไรอ่ะ
เออ
นี่อะไร
พาบัว
คาบูกะ
ขาววัว
ว่าปันพักนี่ไว้กันเด้อไอ้บ่า
นี่อะไร
ว่าฮัลโหลไฮ
buffalo ควาย
เออท่านบัว